เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม KARUMA นะแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยเก้าสิบแปด นะครับผมโอเคนะ
จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผม ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ เจ็ด ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมเกมเปิดมาครบ เจ็ด วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะพามาอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์นี้ให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรมาอัปเดตบ้างนะครับผมแล้วก็อันดับพลังเราไปถึงไหนนะคือสำหรับต้นคลิปนี้นะครับผมผมขอบอกเลยนะครับผมว่าพลังผมน้อยมากนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมก็แปลกใจนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าทำไมพลังถึงน้อยอย่างนี้นะมันมีสาเหตุของมันอยู่นะตรงนี้นะคืออันดับอันดับพลังนะครับผมเราอยู่ที่ สามสิบหก ของเซิร์ฟเวอร์นะพลังเราก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมตรงนี้นะคือน้อยมากๆนะสำหรับ top เซิร์ฟเวอร์เพราะว่าจริงๆอ่ะเราอะควรจะไปแบบ top สิบได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะเราควรแบบ สามแสนสาม สามแสนสี่ ได้แล้วนะเพราะว่าเวลเรากับเวลเขาไม่ได้ห่างกันมากเลยนะตัวละครก็คล้ายๆกันนะที่เราตามเขาเพราะอะไรเดี๋ยวผมพามาดูพันด่านนะครับผมอยู่ที่อันดับร้อยนะตัวละครสุดแกร่งก็ห้าสิบสามนะครับผมตรงนี้นะกิลก็ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะแล้วก็นะครับผมเหตุผลหลักๆเลยนะครับผมที่พลังเราเป็นรองขนาดนี้นะคือตัวละครนะครับผมอ่ะอุปกรณ์เราน้อยมากคือผมยังใส่สีฟ้าอยู่เลยนะ top เซิร์ฟเขาใส่สีม่วงกันทุกคนแล้วนะครับผมแบบทุกตัวละครแล้วนะดูนะดูของสีม่วงผมดิป้องกันป้องกันอันนี้อันนี้โจมตีมาแต่ว่าผมใส่ไม่ได้นะป้องกัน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 แบบป้องกันเยอะมากนะครับผมอันที่เป็นโจมตีมาก็เป็นทางด้านกางเกงและคือตัวโจมตีอ่ะเรามีกางเกงครบแล้วนะเนี่ยของที่ผมสวยนะมีแค่โซนิกอะครับผมที่เป็นสีม่วงทั้งตัวนะครับผมกับฟูบุกินะครับผมที่เป็นสีม่วงทั้งตัวแล้วก็มีความเร็วมาหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่ะมีความเร็วสีทองมาหนึ่งชิ้นตรงนี้ที่ดีจริงๆก็มีแค่นี้นะครับผมที่เหลือเป็นของสีฟ้าอยู่เลยเห็นไหมเห็นไหมสีฟ้าหมดเลยนะที่พลังเราตามก็น่าจะตรงอุปกรณ์อย่างเดียวนะครับผมตรงนี้นะใครที่พลังไม่ขึ้นนะครับผมลองไปดันอุปกรณ์กันดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมไปลงอุปกรณ์มาเจ็ดร้อยเว้ยผมได้ม่วงมาสี่ชิ้นอะแต่ว่าป้องกันสี่ไอ้ป้องกันสามชิ้นอะเป็นได้มันโจมตีความเร็วหนึ่งชิ้นนะสีม่วงเมื่อเช้านี้ที่ผมได้มาแล้วก็ของสีทองนะครับผมหลายคนคงสงสัยนะครับผมว่าเอามาจากไหนนะคือของสีทองนะครับผมเราจะได้จากกิจกรรมคาร์นิวัลตรงนี้นะคือได้จากตรงนี้นะครับผมซ้ำสำรวจถ้ำลึกลับเนี่ยพอเราเปิดอะอะไรก็ตามนะครับผมที่เราเปิดอะมันจะลุ้นออกมาแล้วผมก็ได้สีทองตรงนี้ครบสองชิ้นนะครับผมก็เลยกลายเป็นยี่สิบเศษนะครับผมยี่สิบเศษก็กลายเป็นหนึ่งชิ้นของสีทองนะครับผมพอเรามาผสานนะก็หลังจากนี้นะครับผมใครที่จะดูโฆษณานะครับผมเอาพลังงานก็ดูต่อได้นะครับผมแต่ว่าหลังวันที่เจ็ดไปแล้วอ่ะผมแนะนำว่าถ้าคุณเวลแบบพอๆแล้วนะคุณไปเอาของทองก็ดีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะหรือว่าจะเอาเพชรไปซื้อตัวดำรอบหน้าก็ได้นะครับผมเพราะว่า เพชรมันจะแจกมาน้อยมากนะครับผมหลังๆนะมันจะไม่ค่อยแจกแล้วนะ ถ้ามีโอกาสก็เอาหมุนเอาเพชรไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะยังดูโฆษณาเอา ทางด้านพลังงานอยู่นะครับผมตรงนี้นะเพราะว่า ผมมองว่าพลังงานมันก็ยังสำคัญอยู่สำหรับผมนะเพราะผมจะรีบปั้นตัวละครด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ได้พลังงาน เพราะว่าเวลเราไวกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะ แล้ววันนี้ผมเหมือนจะจบห้าสิบสองด้วยนะ นี่ไง เวลขั้นที่สองโปรดโดย real time นะครับผมตรงนี้นะ คือถ้าเวลห้าสิบสองได้ก็รีบเวลห้าสิบสองนะครับผมเพราะว่า ตัว real time อ่ะถ้าเราได้ลงก่อนใครอ่ะก็จะเป็นเหตุผลที่ดีหนึ่งเลย คือมันได้เพชรด้วยนะครับผมสำหรับตัว real time ตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหม มันได้พวกโค้งได้พวกของไว้นะเนี่ย เนี่ยได้พวกรางวัลรางวัลเห็นไหมเราชนะมาเราได้ห้าสิบเพชร ได้แต้มมาได้อะไรมาด้วยนะเนี่ย เปิดไป เห็นไหมได้อุปกรณ์มานะครับผมอ่ะอย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับผมตัว real time นะหลังจากจบซีซั่นนะครับผมเราได้ของตามนี้นะ คือมี figure ฐานตรงเนี้ยค่อนข้างดีการ์ดดาวแล้วก็แผ่นทักษะก็ค่อนข้างดี ใครที่มีโอกาสมาลงก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับผมตรงนี้นะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมผมอาจจะไม่ได้กาโร่ว่ะทุกคน ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าจะได้กาโร่หรือเปล่านะต้องอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะสุ่มตัวดำได้มากแค่ไหนนะสำหรับหินพัฒนานะ เพราะตอนนี้ถ้ารวมกับนี้ด้วยนะครับผมมันจะมีอยู่สองนะ โดยที่ไม่มีอะไรแล้วนะเรามีแค่สองแล้วก็คือเราต้องหาอีกสองชิ้นนะซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆนะขาดสองชิ้นเนี่ย ผมก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีเลยแบบยาวๆเลยว่าเราจะได้หรือเปล่านะ อาจจะเป็นอีกประมาณยี่สิบกว่าวันสามสิบกว่าวันได้นะกว่าเราจะได้กาโร่มาด้วยแล้วก็วันนี้นะครับผมผมก็ได้ไปทำการดันคอฝึกฝนมาแล้วนะตรงนี้นะใครที่เปิดแล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่มาดันให้ตันนะเพราะว่าเราจะได้ของแรมากๆนะครับผมเห็นไหมผมไปแลกของนี้มานะเป็นคอยุติธรรมตรงนี้เพิ่มพลังแบบ สองสามพันเลยนะอ่าถือว่าเพิ่มพลังเยอะนะครับผมตรงคออย่าลืมมาเล่นกันด้วย แล้วพอเราลงคอเสร็จแล้วมันจะมีภารกิจตอนนี้ทำอยู่ นี่เห็นไหมกดรับไปเลยเนี่ยเราจะได้ของประมาณนี้นะครับผมได้แต้มไปแลกอีกเพิ่มนะครับผมแล้วก็ได้กล่องพวกแผ่น เห็นไหมกล่องวิจัยโซเลือกหนึ่งอันนะตรงนี้ คือ ทำได้ก็น่าไม่รีบทำนะครับผมหรือว่าใครที่มีตั๋ว supply ก็สามารถไปสุ่มได้นะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตั๋ว supply ให้ดูดีกว่าคลิปนี้นะไป ไปสุ่มตั๋ว supply เอาเพิ่ม rate กันด้วยนะครับผมอ่ะ ก็เรามีตั๋ว supply เยอะแหละห้าสิบใช่ไหม เราจะขาดอีกสิบใบนะครับผมเราจะได้การันตีนะแต่ว่าเราค่อยหาที่หลังเอาก็ได้นะครับผมเปิดไปเลย สิบใบมันไม่ได้เพิ่ม rate นะครับผมตรงนี้นะย้ำนะครับผมว่ามันไม่ได้เพิ่ม rate แต่ว่า มันจะเป็นการที่เราสุ่มนะครับผมหลังจากที่เราสุ่มปุ๊บมันจะมีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสดิสุ่มครบจำนวนนะมันจะได้ของมานะอ่ะประมาณนั้นนะ นี่แล้วผมพาไปดูนะผมผมสุ่มไปกี่ครั้งละ นี่ผมสุ่มไปทั้งหมดตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ ได้มาอีกแปดใบ ผมคาดอีกแค่สิบสองครั้งนะครับผมผมก็จะได้ชิ้นตรงนี้มาแล้วนะอ่ะไปไปไปเปิดกันต่อ อีกสิบสองครั้งนะครับผมจริงๆเราสามารถใช้เพชรได้แต่ว่าผมจะยังไม่ใช้แล้วกันเพชรอะ ผมมองว่าเพชรมันก็ ใช้ก็ดีนะครับผมแต่ว่าไม่ใช้ก็ดีกว่า อ่ะเปิดไป ผมคาดอีกใบเดียวนะใบเดียวเหรอ ใบเดียว โอ้โหเพชรแพงโคตรโอเค หนึ่งร้อยเพชรนะต่อหนึ่งใบ โอเคนะครับผมเราก็ได้ครบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมห้าสิบครั้งนะเอ้ยไม่ใช่หกสิบครั้งนะก็รับของไปนะครับผมในกล่องวิจัยคอหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมโซวิจัยนะอ่าตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ใครที่มาเปิดตามผมก็เปิดได้นะครับผมหรือว่าจะดองล้อ rate up ตรงนั้นก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะ สำหรับตรงนี้นะครับผมผมมองว่าอย่างนั้นนะแล้วก็นะครับผมตรงนี้นะกิจกรรมตั๋วแดงอัญเชิญนะครับผมใครที่ยังไม่ได้บอมจากตรงนี้นะทุกคนต้องรีบไปสุ่มแล้วนะครับผมอ่าเนี่ยตรงเนี้ยใครที่ยังอัญเชิญไม่ถึงสองร้อยยี่สิบครั้งอ่ะ ต้องรีบไปสุ่มแล้วนะเพราะว่ากิจกรรมจะหมดภายในคืนนี้แล้วนะครับผมช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะประมาณสี่ทุ่มหรือไม่แน่ก็สามทุ่มนะครับผมกิจกรรมจะหายแล้วนะใครที่สุ่มไม่ทันนะครับผมไม่มีแก้ตัวแล้วนะผมบอกเลย ใครที่สุ่มไม่ทันอ่ะปู่บอมอะไรคุณจะไม่ได้แล้วนะครับผมคุณต้องรอเป็นตัวหน้านะตัวหน้าก็เหมือนจะเป็นตัวพวกไก่ๆนะครับผมพวกเป็นพวกเฟย่าอะไรพวกนั้นอ่ะ เป็นตัวคอนไก่ๆนะครับผมแนะนำว่า สุ่มไม่ถึงยัดเพชรไปเลยนะครับผมเพื่อเอาปู่บอมให้ได้นะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเรียกเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมเกลวินนะฝึกฝนลมพายุนี่นะครับผมอ่าแล้วเซิร์ฟวันนี้ค่อนข้าง ping นะ ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟ ping หรือว่าเป็นที่เน็ตผมนะครับผมแต่ว่ามันโหลดแบบนี้ทั้งวันเลยนะอ่ะโอเคนะครับผมเกมมันหาย ping นะครับผมเราก็เข้ามาได้กิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตรงนี้นะครับผมผมจะแนะนำนะครับผมใครที่ติดขั้นนี้นะคือมันจะขึ้นว่าสมุดค่ายรบถึงระดับหนึ่งใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยกิจกรรมอันนี้นะครับผมหลายคนติดเยอะมากๆนะผมบอกเลย คุณห้ามประมาทแบบห้ามประมาทนะตรงนี้นะคือหลายคนมากๆนะที่ติดแบบติดแล้วไม่ผ่านกันอะสมุดค่ายรบถึงระดับหนึ่งเนี่ย ผมกดไปเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็คือนี่สมุดค่ายรบวิธีทำนะ มาที่ค่ายรบครับผมออกมาไปที่ค่ายรบนะแล้วก็ไปดูที่สมุดนะครับผมตรงนี้นะสมุดเราต้องเวลหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม คือเราต้องมีสี่เลเวลนะครับผมตรงนี้นะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในเนี้ย เนี่ยที่เรามีสีม่วงสีม่วงสีส้มก็ตามนะครับผมหรือว่าจะเป็นสีแดงนะหรือว่าจะเป็นสีม่วงทั้งกี่อันเนี่ยสองสี่หกเจ็ดนะเจ็ดอันเนี้ยรวมกันอะ ต้องให้ได้เวลสี่นะครับผมรวมกันก็คือนี้หนึ่ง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 อย่างนี้ก็เป็นเวลสี่นะพอเวลสี่ปุ๊บมันจะปลดล็อกสมุดเลเวลหนึ่งได้นะครับผมตรงนี้เราก็จะผ่านด่านเกลวินนะไม่งงกันใช่ไหม ใครที่งงก็สามารถสอบถามหลังไมค์ได้นะแล้วก็แต้มพวกเนี้ยถ้าใครหาว่าหาจากไหนนะพวกกิจกรรมพวกเนี้ย คือต้องมาเปิดตรงนี้นะครับผมเห็นไหม เนี่ยมาเปิดตรงนี้เอานะครับผมเห็นไหมแล้วได้พวกชิ้นส่วนกระบับไปเปิดนะหรือว่าดวงดีหน่อยๆก็เปิดสุ่มไปเลยแบบเปิดสุ่มได้เลยนะ แต่ส่วนมากจะได้แต้มนะครับผมเนี่ยได้แต้มแล้วก็เอาแต้มไปแลกเอานะ ทีละสองพันอ่ะ เพื่อปลดล็อกอ่ะสองพันแต้มนะครับผมเพื่อจะปลดล็อกหนึ่งชิ้นนะ ก็ใช้ประมาณสี่ แปดพันดิใช้แปดพันนะครับผมเพื่อเราจะปลดล็อกทุกชิ้นนะ ก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันกิจกรรมตรงนี้ใครที่ติดนานก็ขอให้โชคดีนะครับผมขอให้ทันนะเพราะว่า มันจำกัดแค่ร้อยคนนะครับผมตรงนี้นะอาวุธเฉพาะแล้วก็ขั้นต่อไปจำกัดแค่ห้าสิบ คือถ้าคุณทะลุขั้นนี้ได้ปุ๊บ ขั้นนี้คุณจะสบายเลยห้าห้าสิบคนเนี่ย แล้วคุณจะได้กล่องเลือกมาด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันนะก็เสียใจแน่นอนนะครับผมอ่ะใครไม่ทันคือกล่องเลือกอ่ะกล่องเลือกหินอ่ะหายากนะผมบอกเลย ก็โอเคนะครับผมผมจะพามาตี top เซิร์ฟให้ดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะก็คือพลังห่างกันนิดเดียวนะครับผมผมจะได้ตีนะเอ้ย มีคนมีราชาทะเลลึกด้วยว่ะ งั้นเดี๋ยวผมเอาราชาทะเลลึกมางัดกับพี่ดำผมแล้วกันนะครับผมคุณบารอนนะคือ พี วี พี เขาอยู่อันดับสิบเอ็ดด้วย เราจะไหวกับเขาหรือเปล่านะมารอดูกันนะแล้วฟูบุกิผมเปิดก่อนแบบนี้สวยดิ ที่ผมปาดไปนะครับผมลดเลือดไปได้ค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งหลอดของ ทั้งทีมนะ แล้วก็ ราชาทะเลลึก ulti มานะครับผมทำให้โซนิกไล่ ulti หรือเปล่าแต่ไม่ไล่ ulti นะ แล้วโซนิกฝังสิ่งเงาไปที่ราชาทะเลลึกถือว่าสวยนะ แล้วก็ซูเปอร์นอยโมเมนตัมเรา ulti ไปแล้วผมลืมเปิด skill ulti โอเคขออนุญาตเปิดก่อน แล้วการโล่ไล่เขตขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะโกเคสึไล่ตอกคืนไปนะตรงนี้ โอเคไล่ ulti ยาวๆนะครับผมตรงนี้นะไม่ใช่สีไล่ skill นะทั้งทีม รวมไล่ตีไปนะครับผมไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใครที่ยังเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแจ้งมาได้นะแจ้งชื่อมาได้นะอยากอยากให้ผมตบก็แจ้งชื่อมาได้นะ หรือว่าอยากตบผมแล้วออกคลิปอันนั้นก็แจ้งชื่อมาได้เหมือนกันนะครับผมอ่า เดี๋ยวมาตีให้ดูแล้วกัน คลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมพอดีว่าเปลี่ยนไมค์มาใหม่นะ โอเคราชาลิกไล่ ulti มานะครับผมตรงนี้ ราชาลิกมันโกงอย่างนี้นะครับผมไล่ ulti แต่ลองคิดสภาพดิ ถ้าเรามีราชาทะเลลึกบวกพี่ดำมันจะโหดขนาดไหน เออราชาลึกบวกพี่ดำนะตอนนี้เจนอตหายไปเป็นที่เรียบร้อยสองต่อสี่กาโร่ไล่เขตคืนมาตรงนี้แล้วพี่ดำบอกซุปเปอร์อันลอยโมเมนตัมไปนะครับผมตรงนี้นะกาโร่เขาเลือดแทบไม่ลด กาโร่เขาไล่เขตคืนมานะครับผมที่สาหัสไปก็ดูหัก แล้วเจน้อยบอกระเบิดปืนจากกลจากชั้นลับไปหน่อยสิกาโร่นักล่าปีศาจ ปุ้งล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ยังไม่ตายว่ะเฮ้ย กูบอมเขาไล่ตีขึ้นไปแล้วเข้าสู่ turn ที่สามด้วย โอ้โห คนนี้ทนมือทนเท้าจัดผมบอกเลย แล้วฟูบุกิผมแตก แบบนี้ผมจะแพ้เขาจริงไหมเนี่ย ผมจะแพ้เขาเพราะพี่ดำผมไม่มี damage ใช่ไหมเนี่ยทุกคน ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมเราจะแพ้หรือจะชนะนะ ก็ระเบิดปืนจากกลจากเจนอตยิงไปเท่าไหร่ ตุ้มหมื่นสี่นะครับผมกาโร่เขาไม่ลดเลยว่ะลองกดข้ามดูดิโอเคนะครับผมเราก็ยังชนะอยู่ดีนะครับผมเป็นเพราะว่าเรามีพี่ดำนะแต่ถ้าเราไม่มีพี่ดำเราแพ้นะเนี่ย เฮ้ยคนนี้ตึงว่ะ ผมคิดว่าจะเล่นๆนะครับผมนี่แหละได้เขาตึงนะเนี่ยคนเนี้ย กาโร่เขาถึกมากทุกคน ยิ่งตียิ่งไม่เข้านะคนนี้ เราไปเอ้ยคนนี้ดิผมดูผิด กาโร่สี่ดาวแล้วเป็นสีทองด้วยโอ้โห กาโร่โนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แน่นอน งั้นเราไปตีอีกคนนั้นกันนะคัมพีร์พี่ดำ versus พี่ดำแล้วกันนะ กรณีที่เขามีกาโร่ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีนะผมจะเป็นโกเกสึ มาดูกันนะครับผมว่าใครจะตึงกว่ากันนะ โซนิกฝังสิ่งเงาไปที่ฟูบุกิผมนะครับผมแต่ฟูบุกิผมเลือดแทบไม่ลดนะ พายุข้างจากฟูบุกิผมบอกขอเอาคืนหน่อยแล้วลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะเขายังยืนอยู่ได้ครบตีนะ ฝังสี่เงาจากโซนิกไปผมไปที่ฝ่ายเขานะครับผมฝังสี่เงามาฝังสี่เงาคืนนะ อ่าแล้วซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมไปต่อนะ โดนไปโอ้โหแผงหน้าเขาเกือบหายนะครับผมยังเป็นพี่ดำนะกูเสียไล่เตะขึ้นไปติดกระดูกหักไปเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ต้องมารอลุ้น turn ต่อไปกันเลยนะครับ และซุปเปอร์อันดรอยโมเมนตัมใส่เข้ามาโดยที่พี่ดำผมก็ติดกระดูกหักอยู่ โอ้โห damage โดนแรงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแทบไม่เข้าเหมือนกันนั่นแหละ แล้วพายุข้างมาแล้วตัวแบกของจริงฟูบุกินี่มันตัวแบกจริงๆนะครับผมผมบอกเลย ใครที่มีพี่ดำนะครับผมอย่าเพิ่งย่อยฟูบุกินะคือพี่ดำมันรับ damage ได้ก็จริงนะครับผมแต่ว่า damage จริงๆของเราในทีมเราอ่ะ ก็ยังเป็นทางด้านฟูบุกิอยู่ดีนะ สำหรับผมนะ ผมมองว่าฟูบุกิเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะครับผมที่เกมแจกนะ คือแบบ ได้ทั้งผ่านด่านได้ทั้ง พี วี พี แบบตี damage หมู่ก็เก่งเก่งหมดทุกอย่างอะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สองแล้วฝังสี่เงาไปนะครับผมจากโซนิกไฟผม ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงหรือยังลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ซุปเปอร์อันลอยโมเมนตัม ตีไปตรงนี้นะครับผม damage เข้าไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็โกคสึไล่เตะคืนไปนะ แล้วก็เจนอสเตะไปนะครับผมเจนอสเขาติดไม่ดับได้หรือยังหรือว่ายังโอเคยังไม่ร่วงอ่ะซุปเปอร์อันลอยโมเมนตัมคืนมา ขอกดข้ามเลยกันนะครับผมการต่อสู้มันนี้มันจะยาวนานเกินไปนะ มาดูกันใครจะแพ้ โอเคนะครับผมผมแพ้เขานะ คือพี่ดำเขาน่าจะแข็งกว่าผมแหละ เพราะว่าตอนนี้พี่ดำผมน่าจะไก่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะก็ใครที่ยังเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็สามารถเม้นคุยกันได้นะครับผมหรือว่าจะสามารถทักมาหาผมก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ยคือเขาทักมานะครับผมก็ รอตอบอยู่นะครับผมก็คือตอบหมดทุกคนนะแต่ว่าอันนี้ผมอ่านแล้วนะครับผมเห็นไหมอ่านเป็นที่เรียบร้อยนะ เห็นไหมเห็นเห็นหมดทุกคนนะครับผมที่ทักมานะ บางคนก็ตอบนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ครับเห็นไหม คือใครยังเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมทักมาคุยกันได้แบบเหงาๆนะหรือว่าใครอยากให้ผมสร้างกลุ่มแชทแบบเอาไว้คุยกันในเซิร์ฟเวอร์แบบรวมนะครับผมก็สามารถเม้นคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างให้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมยังไม่กดไลค์กดติดตามให้กันก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ